เขายิงใส่ผมเลยนัดแรกแต่ผมไม่รู้ว่าเขายิงนึกว่าโดนแล้วอะไรมาเนี่ยแล้วนัดสองเนี่ยผมหันไปมองเขามาใกล้ๆชิดแล้วเขายิงแล้วผมก็โดดหลบ แล้วเขาก็วิ่งตามอีกผมก็ตะกุยวิ่งหนีไปอีกเขายิงนัดสามเขาคิดว่าน่าจะโดนหรืออะไรประมาณเนี้ย
เมื่อกี้ที่พี่เขาชูพระขึ้นมาเนื่องจากว่าตอนนั้นผมมาโดนต่อยไปแล้วนะและผมก็เกือบจะโดนยิงรอดมาได้เพราะบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะรุ่นมงคลก็เลยคุ้มครองแคล้วคลาดมาได้เพิ่งได้มาก่อนเข้าพรรษาโอ้โหใครจะไปคิดหลวงปู่คุ้มครองได้ทันทีทันควัน
เหรียญเจริญพรล่าง หลังยันเกาะเพชร หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ที่ระลึกกฐินสามัคคี 2556 ยันเกราะเพชรนี้เป็นยันสายตำราของหลวงปู่หงษ์ จะคล้ายคลึงกับของวัดท่าซุง แต่จะแตกต่างกันที่การลากยันและการเดินเส้น หลวงปู่หงษ์กล่าวว่าป้องกันภัยได้สัพพชนิด พระยันเกราะเพชรนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่าผู้ใดมีไว้บูชา จะไม่ตายโหงโดยเด็ดขาด จะไม่ตายด้วยสัตว์มีพิษทุกชนิด จะไม่ตายด้วยคุณไสยทุกชนิด และคุณไสยทุกชนิดนั้นจะย้อนคืนที่เดิม เป็นอีกรุ่นที่มีประสบการณ์มากมาย ทั้งแคล้วคลาดมหาอุด และยังเป็นเหรียญที่มีพลังเมตตามากมาย ตอนนี้แม้แต่เหรียญเนื้อทองแดงก็เริ่มจะหายากขึ้นแล้ว